ลูกค้า True ดี แทค ยิ้มรับปีใหม่ และสัมผัสมหาปรากฏการณ์เหนือระดับภายในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า เก็บทุกความทรงจำไปกับสัญญาณที่ดีที่สุด พร้อมรับความ Exclusive เฉพาะลูกค้า True ดี แทค เท่านั้น มันสุดกับโชว์จากศิลปินระดับโลก ตระการตาสุดกับพลุเคาท์ดาวน์ใน สาม โซน Exclusive ที่ True ดี แทค จัดให้ ยิ้มสุดรับของขวัญฟรีทั่วไทยจาก True ดี แทค แค่สแกนหน้ายิ้ม ความพิเศษจัดเต็มแบบนี้มีให้เฉพาะลูกค้า True และ True ดี แทค เท่านั้น แล้วมายิ้มรับสุขรับของฟรีทั่วไทยได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด